โดดดำโอ้
แล้วมันอย่างมามีไฟ
นะแม่เต้นแทนละ
ว่าจะตีตีตีเออ
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ก็ถ่ายในที่มืดไงมันก็มีไฟตีตีตี
นั่น
ว้าว
โอ้โห
ตึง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  หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนมายกขาฉี่ย่อ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นแล้วลงพับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัว
จบค่ะจบค่ะสวัสดีค่ะ